สวัสดียามเย็นครับนะกับบรรยากาศ รีโนเวทบ้าน อ่า สบายสไตล์ลุงโจนะครับนะ อี พี นี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยสี่ครับ นะซึ่งก็อยู่ในช่วงของการรีโนเวทหน้าร้านของปนุษนะครับหรือว่าร้านแนนแอนหลิวนะครับมินิมาร์ทนะตั้งอยู่ที่บ้านนาผาปอดตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ นะวันนี้วันอังคารที่สิบหกครับหวยออก นะไม่ทราบว่าใครถูกกันบ้างนะฮะนี่ แต่ว่าลุงโจก็เสี่ยงโชคนะครับเพื่อจะได้มีปัจจัยเงินมาซื้อของนะครับแล้วก็ทำร้านต่อนะแต่ว่าก็สุดท้ายมันก็ไม่ถูกครับนะก็ต้องกลับมาทำงาน อ่า อ่าหาเงินกันต่อไปครับเอาเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับนี่เดินเข้ามานะนี่ก็จะเป็นร้านครับสิ่งที่เห็นนะฮะก็คือช่างเขาทำโครง นะที่เป็นแผ่นเรียบนะครับแล้วก็ ใส่แผ่นเรียบนะครับที่เป็นแผ่นเรียบที่กันชื้นนะฮะนี่นะด้านข้างนะครับ นะซึ่งลุงโจวางแผนเอาไว้ว่าจะต้อง ทำแผ่นเรียบนะครับให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้นะฮะเพื่อให้มันสวยงามนะครับแล้วก็ทำการ เปลี่ยนนะครับหรือว่า เปลี่ยนบานสวิงนะครับเดิมทีเป็นบานสวิงนะเห็นไหมฮะบานสวิง นะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นบานเลื่อนนะครับนะตอนนี้ช่างเขาทำโครงนะครับนี่บานเลื่อนเอาไว้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าบานเลื่อนของเราเป็นบานเลื่อนแบบ modify นะฮะนี่นะซึ่งก็ เป็นการรีโนเวทของเก่าครับนะเดี๋ยวลุงโจจะพาไปดูนะฮะตอนนี้ช่างเขากำลัง เก็บของนะฮะนี่เป็นไซต์งานที่อยู่ด้านหน้านะฮะตอนนี้ก็ เนรมิตหน้าบ้านนะครับ นะเป็นไซต์งานกันก่อนนะครับนะซึ่งก็ยังค้างเอาไว้อยู่ นะเรื่องพวกนี้นะฮะต้องค่อยๆทำไปครับเพราะว่ามันยังไม่จบนะ นู่นเลยนะฮะ นี่ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าประตูแบบ modify เห็นไหมที่เห็นเออนะฮะเห็นเงาลุงโจอยู่ นะนี่ก็คือประตูที่กำลัง modify ครับ นะเนื่องจากว่าเป็นการสร้าง ประตูเลื่อนใหม่แล้วก็บานเลื่อนตรงนี้นะก็ อ่า ได้มาครับนะได้มา อ่าเป็นของเก่าครับนะเป็นของเก่า นะก็เลยมาทำสีใหม่นะครับนะเดิมทีมันเป็นสี อออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะฮะแล้วก็ลุงโจก็ให้น้องๆเขา พ่นสีใหม่นะครับแล้วก็ให้ช่างคันชิตเขา ทำบานนะครับซึ่งบานเนี้ยมันก็มีความเล็กกว่ากรอบเดิมนะครับนะจำเป็นต้อง modify ครับนี่ก็คือการ modify โดยใช้เหล็กนะฮะ นะเหล็กขนาดอ่าน่าจะประมาณหนึ่งคูณสามนิ้วได้แล้วก็ ปาดออกนะครับเพื่อให้มันเป็นรูปตัว ตัว U นะฮะแต่ว่าตัว U แบบ ฉากแบบนี้นะเพื่อที่จะเอามาครอบนะครับนะเหตุที่ต้องทำเพราะว่าอะไรครับนี่เห็นไหมเห็นร่องรอยการการต่อนะครับ นะเห็นร่องรอยการต่อเหล็กนะครับ อันนี้อันนี้โครงเดิมต่อเพื่อให้ได้ขนาดนะครับอ่าอ่าตัวนี้ก็คือต่อเพื่อให้เอามายึดกับ นี่ครับลูกกลิ้งนะครับล้อกลิ้งนะเพื่อจะใช้เป็นรางแขวนนะครับ นะถึงแม้ว่าเราจะต่อข้างบนแล้วนะ อ่าด้านด้านล่างก็ต่ออีกครับดูโอ้โหนะมันแจ่มมาก นะฮะนี่ลวดลายครับ นี่ก็คือฝีมือช่างคันชิตเนี่ยนะฮะกำลังคิดหนักอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดูดีนะซึ่งกำลังทำอยู่นี้ก็คือเราจะเพิ่มความกว้างนะครับ นะความกว้างของบานประตูเนื่องจากว่าบานประตูเนี่ยมันไม่ถึงเมตรนะฮะ นะก็จะทำให้มันเมตรกว่านะเพื่อให้มันอ่าเอาไปติดตั้งแล้ว ช่องที่ลุงโจต้องการหน้าร้านมันจะได้เมตรเต็มๆนะครับก็ต้องได้เพิ่มนะครับเห็นไหม ทั้งตัดทั้งถ่างออกนะครับถ่างให้มันกว้างแล้วก็ เอามาครอบนี่นะเอามาครอบตรงนี้นี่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  เอามาครอบตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ นะก็เอาตรงนี้เนี่ยนะมาครอบเนี่ยแล้วก็ยิงสกรูใส่ทำสีใหม่นะครับก็จะทำให้ความกว้างของ อ่าบานประตูนะครับมันมีความกว้างขึ้นประมาณอีกประมาณสักสองนิ้วกว่าได้นะฮะเห็นนะ มันก็จะพอดีนะครับ นะนี่ก็คือการ modify ครับ นะอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ก็ modify นะครับนี่เห็นไหม นะซึ่งก็หลังจากทำ ตรงนี้เสร็จนะก็ นะคงจะ ทำสีอะไรต่างๆนะครับ นะจริงๆแล้วช่างเขาไปไปแขวนลองดูแล้วนะครับนะก็ออกมาสวยครับแล้วก็ลื่นดีนะฮะเหตุที่ลื่นดีเพราะว่าลุงโจเลือกเอานี่เลยลูกกลิ้งเป็นแบบ อ่าแบบเหล็กครับนะปกติมันจะเป็นแบบ อ่าพลาสติก พี วี ซี ก็มีนะฮะ นะแต่ว่าลุงโจเลือกเอาเป็น เป็นลูกกลิ้งแบบสี่ตัวแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เป็นล้อเหล็กครับขนาด อ่าราง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะก็รับน้ำหนักตัวนี้ได้สบายนะครับ นี่ นะด้านนี้ก็คือด้านหน้าครับ ซึ่งเย็นๆก็ จะมีการ เก็บงานกันแบบนี้นะครับ นะโชคดีช่วงนี้ฝนไม่ตกนะฮะ นะซึ่งเนื้องานด้านนอกนะนี่ช่างเขาก็ เอ่อ ทำรางน้ำนะครับเห็นท่อ พี วี ซี ตัวเนี้ย นี่ก็เป็นเป็นรางน้ำนะฮะ นะซึ่งรางน้ำนี่ก็ซ่อนรูปเอาไว้ นี่ด้านตรงนี้นะครับ นะเพราะว่ารางน้ำตรงนี้ อ่ามันจะรับน้ำมาจากดาดฟ้าข้างบนนะครับ นะจะเป็นจะต้องได้ใช้ท่อขนาดสองนิ้วนะครับทำ นะหลักๆก็ประมาณนี้ครับนี่ นะจะมาลุยงาน พวกโครงสร้างกันก่อน นะครับอีกหน่อยก็จะ เทสเรื่องของการรั่วของหลังคานะก็จะใส่แผ่นเรียบครับ นะก็ประมาณสักเก้าแผ่นนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ นะเดี๋ยว ในส่วนตรงนี้นะนี่นี่ด้านนี้ นะลุงโจก็จะทำเป็นกล่องครับเนี่ย นี่ตามแบบตรงนี้เลยนี่นี่นี่ นี่นะลุงโจเขียนเอาไว้ นะครับ นะแบบที่ที่ที่เขียนเอาไว้ตรงนี้นะก็ นี่เห็นไหมจะมีประตู นะครับแล้วก็มีระแนงนะครับ นะอันนี้ก็เขียนคร่าวๆเอาไว้ให้ช่างเขาดูนะครับว่าด้านหน้าที่จะทำเนี่ยนะอ่าทำกันแบบนี้แหละนะครับ นะก็จะเนรมิตนะเรียกได้ว่ารีโนเวทร้านเก่าๆแบบนี้หน้าร้านแบบนี้นะฮะนะที่เห็น ตามนี้นะอีกหน่อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าร้านปนดจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นะเสร็จอ่าข้างนอกนี้นะก็จะเข้าไปข้างในนะครับนะข้างในก็รอรอการรอการรีโนเวทอยู่นะครับ นะฮะ อ่ะโอเคนะก็ประมาณนี้กันก่อนครับ นี่ก็คือมองออกไปด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยกันนะครับในคลิปต่อไปครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ